ดำรงวิทย์ค่ะ
รางวัล Superstar Legendary Female ตลอดระยะเวลากว่า 30 ปี ที่แอนสิเรียม ภักดีดำรงวิทย์สร้างชื่อเสียงให้วงการบันเทิง เธอได้สร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศ ผ่านผลงานการแสดงทั้งละครและภาพยนตร์มาแล้วไม่ต่ำกว่า 70 เรื่อง ตั้งแต่ปี 2532 มีผลงานโด่งดังมากมาย อาทิ ละอองดาว ทวิภพ เมียหลวง จนถึงผลงานล่าสุดอย่าง แม่เลี้ยงทางช่อง 3 ทุกผลงานของเธอล้วนแต่สร้างความประทับใจให้กับผู้ชม และเป็นแบบอย่างให้กับคนบันเทิงรุ่นใหม่ ได้ยึดถือเธอเป็นไอดอลในการดำเนินชีวิต
เธอสมควรที่จะได้อยู่คู่กับเขา เกิดชาติหน้าชาติไหน ขอให้เธอได้สมหวังกับความรักนะ
และขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับคุณแอนสิเรียม ภักดีดำรงฤทธิ์ค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่าฮอตไม่หยุดจริงๆนะคะสำหรับคุณแอน
วันนี้แฟนคลับพี่แอน
ค่ะ
มากมายเลยนะคะมาให้กำลังใจถึงที่เลยค่ะ
ค่ะขอเชิญผู้มอบรางวัลนะคะ คุณประพันธ์บุญยเกียรติ อดีตประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
นี่แหละค่ะสำหรับ Superstar Legendary Female ค่ะ
วันนี้แฟนคลับนะคะให้กำลังใจอย่างล้นหลามนะคะเสียงกรี๊ดคับคั่งมากนะคะ
ป้ายไฟก็มานะคะ
พี่แอน โอ้โห ที่สุด
นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศที่เราอยากเห็นนะคะ ถึงความรักของศิลปินดารานะคะ
ค่ะ
ส่งต่อถึงแฟนคลับ และแฟนคลับเองก็เป็นผู้สนับสนุนนะคะศิลปินดารากันอย่างต่อเนื่องแล้วก็เรื่อยๆด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้โห
น่ารักมากๆค่ะ
เชิญพี่แอนนะคะได้พูดถึงความรู้สึกวันนี้นะคะ
ค่ะก็ สวัสดีทุกคนนะคะ ก่อนอื่น คงต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ รวมไปถึง เสียงโหวตในทุกๆเสียงด้วยนะคะ วันนี้สำหรับแอนแล้ว อาชีพนักแสดงนะคะ ถ้าเกิด ขาดแรงสนับสนุน กำลังใจจากทุกๆคนแอนคงไม่มีโอกาสได้เดินทางมาถึงจนถึงวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนทุกกำลังใจ ทุกๆคน ทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ รวมถึงวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆนะคะ แฟนคลับทุกคนด้อมของแอนสิเรียมทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
และนั่นก็คือคุณแอนสิเรียมค่ะ
สวยงามมากสมตำแหน่ง
ใช่นะคะ
สมมง
นี่แหละ